สวัสดีครับธราวุฒิมาศทองนะครับเอ่อเรื่องนี้รับบทเป็นชื่อวิชิต เป็นเรื่องที่เป็นดราม่าหนัก แล้วก็เป็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนทุ่มเทกับชีวิต แล้วก็ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ด้วย storyline มันมีเรื่องปัญหาเรื่องอะไรในชีวิตเยอะแยะมากมาย ซับซ้อนความคิดหลายอย่างมากเลย ก็เป็นบทที่ยากมากครับ ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่อยากทำแล้วก็ด้วย story มันน่าเล่น แล้วก็มันท้าทายมาก ยังถ่ายไม่เสร็จนะแต่ผมอยากดูแล้ว จริงๆแล้วทั้งเรื่องเนี่ยผมประทับใจทุกฉากด้วยตัวเรื่องมันเป็นฉากที่หนักมาก ซีนหนึ่งของเรื่องคือฉากที่ฆ่าซาร่าเราก็เป็นห่วงเพราะว่าในเรื่องมันต้องกดเอาหมอนกดเขาจริงๆอะฮะแล้วผมก็เล่นจริง จนผู้กำกับสั่ง cut พอ cut ปุ๊บผมก็แบบรีบดึงหมอนออกอะไรอย่างเงี้ยฝากผลงานนะครับเรื่องเพื่อนเก่านะครับกับแฟนๆทุกคนนะครับช่องห้าครับ
ค่ะ ชื่อซาร่าคาซิงกินีนะคะ ที่ซาร่าเล่นก็จะเป็นตอนเพื่อนเก่าค่ะ ก็ในบทซาร่าก็จะเป็นปานวาดเป็นภรรยาของพี่อ้น พี่อ้นก็จะเล่นเป็นวิชิตค่ะ เป็นสามี คือเราก็ในเรื่องก็จะมีความสยองอยู่ในนั้น มีความลึกลับ แล้วก็มีผสมโรแมนติกเข้าไปในเรื่องค่ะ ยากไหม ก็เป็นเรื่องแรกที่รู้สึกก็มันมันก็มีฉากยากหลาย ๆ ฉากนะคะ แล้วก็รู้สึกกดดันเพราะว่าพี่อ้นเขาเล่นเก่งมากเลย แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่อ้นมากค่ะ เพราะว่าพี่อ้นก็ช่วยสอนซาร่าก็เหมือนเป็นครูไปในตัวด้วยค่ะ ค่ะซาร่าก็ขอฝากแฟน ๆ นะคะ ทุกคนติดตามชิ้นงานของซาร่านะคะ เรื่องสยองผองเพื่อนนะคะ ตอนเพื่อนเก่าททบห้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อไซโก้ครับ สุปกรณ์บางชวงศ์ครับ ในเรื่องรับบทเป็นจิตครับ ก็เป็นเพื่อนของวิชิต ซึ่งรับบทโดยพี่อ้นสราวุธครับ จำผมได้ไหม ผมเป็นเพื่อนเก่าคุณ ด้วย character ที่ได้รับเนี่ย คือจิตอาจจะเป็นยมทูต แต่ในความเป็นยมทูตเนี่ย คือจะต้องมีความเด็ดขาด มีความว่างเปล่า ความโดดเดี่ยว แต่เรื่องเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่ายมทูตคนนี้เขามีเพื่อน ซึ่งเพื่อนเก่าของเขาเนี่ยก็คือวิชิต มันจะมีอารมณ์เพื่อนอยู่ในนั้น ความเป็นห่วง ความอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะแต่ก็มันก็จะแสดงออกมามากไม่ได้ คือจิตก็จะเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ใช้ในการเฉลยเรื่องราวทั้งหมด สำหรับหนังซีรีส์เรื่องสยองผองเพื่อนนะครับ ก็จะมีให้ชมทางททบห้าครับ ฝากติดตามด้วยครับ